เฮ้ยนี่หรือเปล่านะอัมพันธ์ที่เขาพูดถึงแอมเบอร์ที่เจอแอมเบอร์แล้ว นี่คืออาคัวแมน ฉันคือ ลูกแห่งท้องทะเล ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตาย ขี้เกียจกลับมาเล่นใหม่รอบสามนะ เอ๊ะมันก็หาง่ายนะเนี่ยหรือว่ามัน drop ยากนะ เอ๊ะเดินตามชายหาดก็เจอแล้วเนี่ยแล้วฉันเกิดที่ชายหาด ฉันเกิดที่ชายหาดนะ เลาะนี่ไปเนี่ยมีอะไรนะ เอ๊ะ อีนี่เห็นไหมเจออีกแล้ว เต็มเลย ที่สามารถวิ่งอยู่เลาะทะเลได้อย่างนั้นหรือ ว่าแต่อยู่ที่นี่ฉันต้องหลบใครหลบแก๊งมาเฟียเหรอหรือหลบคนป่า เออในนี้มีอะไรบ้างฮัลโหล เปิดไฟฉายกดไหนวะ L ฮัลโหล ฉันเล่นฉันฉันเล่นเกม พ่อค้าใช่ไหมไม่ใช่เกมซอมบี้นะเดี๋ยวฉันตกใจนะ เดี๋ยวลำโพงแตกเลยนะฉันตกใจ เออ หึ อะไรหยุดวะ อะไรอ่ะ โอ้ย ฉันกลับดีกว่า กลับไปหาเออลืมไป เจ๊เมื่อกี้ชื่ออะไร อ๋อมันคือเม็ดฝน ตกเป็นเม็ดเม็ด ตกไม่แรงตกพอแปะลงเม็ดลงเม็ด ฉันพูดไม่ชัดหรือเปล่า น่ามีนะแถวเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับอีที่ขายของ <laughs> เมื่อกี้ที่ฉันพูดไปมันคืออะไรนะ อยู่ใกล้ที่ขายของก็ด้วยเอ้า ก็ตอนนั้นฉันเห็นสองคนนั่งตรงนี้นี่ อะไรกันดิ มาแล้วจ้า เอาแอมเบอร์มาขายฮะ ติ๊ง โอ้ ต้องแม็กไหมแม็ก เจ็ดพันสอง ที่เงินมันได้ง่ายจังฮะ หรือค่าเงินมันสูง เนี่ย ฉันจะเอาแพ็กเกจรอบสองโอรา
Hey, hola.
สรุปเธอชื่ออะไรจ๊ะโอรา อะไรเนี่ยโอ้โหมันจะตัวน้อยไปไหนวะ เอเลน เออ อ๋อ ฉันเพ่งจนฉันแสบตา ตายเถอะ ฟอนต์ก็อ่านยาก ฟอนต์ไม่ได้อ่านยาก แค่ สีขาว และบาง และเล็ก ติ๋ว สรุปฉันได้อะไรไหมที่ตัวเนี่ย ก็ไม่เห็นได้อะไรนะ เงินก็ไม่เห็นจะอะไรเลย อะไรนี่ งงนี่ เออ ฉันไม่รู้แล้วเมื่อกี้ ไปตามมาร์ค จบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไปได้ไหม ไปได้ เอ็น พี ซี ฉันหายไปไหน อ๋อ เจอน้องวัวหนึ่งตัวก็ โอเค อุ่นใจไปได้หนึ่งเปราะ ว่าฉันไม่ต้องโหลดใหม่อีกรอบนะ แต่ละเอ๊ะ ไอ้จุดขาวๆตัวนี้คืออะไรเนี่ย เนี่ย เราเดินไปหาได้นี่ เนี่ย ไอ้จุดขาวๆตรงแบบเรดาร์ของเราเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรผิดปกติไหม ไม่มี ฉันไม่เสียเวลาแล้วนะ ให้ไปตามมาภารกิจเลยแล้วกัน ฉันอยากรู้ ว่าเกมนี้เป็นยังไง นี่ฉันเล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ทางนี้ ฉันยังไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ฉันจะไม่เข้าไปมุมนู้นแล้วนะ เดี๋ยวประตูหนีบ เออ ถอยห่างๆหน่อย ดินก็ถล่มใส่หน้าห้องใจ อ๋อ ขึ้นอันนี้คือเซฟ มาคุยกับมา คัสนิกริก
You got that package for me, huh?
อืม นายได้แพ็กเกจสำหรับฉันไหมฮะ <laughs> มันบอกอย่างนี้ อ่ะพี่บอกว่ายี่อ่ะ นบ นบเจดเอากิฟไป
Ah, yes, goodies.
ไม่เห็นอะไรในกระเป๋า
Nice.
ฉันเลย
Thanks, man. Listen, take care of the plants and handle those sales while I clean this mess, huh?
เออ โอเค ฟังนะ ฉันน่ะ งานต้องทำที่นี่อ่ะ คุณช่วยเอา วีด ไปทำให้แห้งได้ไหมอ่ะ ไปอบนะ ไปอบ แล้วก็ อ้าว เป็นกรรม บอกใครก่อนวะ พอฉันเอาไปอบใช่ไหม ฉันก็ เอ้ย <laughs> ก็บอกว่า พอนายเอาวีดไป อบแห้งแล้วนะ นายก็ช่วยเอาสินค้าเนี่ยไปส่งให้เพื่อนฉันที่ฉันบอกไปก่อนหน้าด้วยนะ Sir yes sir
Awesome.
รับทราบหัวหน้า
See you later.
ไหน ไอ้สองต้นนี้นะ ไปทำธุรกิจยังไงมีสองต้นเนี่ย เฮ้ยกระเป๋าที่สีน่ารักแท้ กด เก็บก็ไม่ได้อะ อ๋อ อันนี้คือปลูกเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยต้นกัญชา มันย่อมลงอะ ทำไมต้นมันเล็กลงนะ เอ๊ะ แต่ก่อนมันบานและใหญ่โตกว่านี้ กด F open F
A, lab equipment can process or produce items and substances in different ways.
เอา เดี๋ยวจะกดผิด
Keep in mind they source the ingredients from the handy space, so
เฮ้ย เอ็ดดี้พูด
the right side of the screen.
ด้วย แล้วฉันพูดทำไมนะ
Handy space is a special inventory for your hideout, which you can access from any place while inside. For more info on how it works, look, I'd recommend checking the journal.
มี จุด ไฮเอาท์เหมือนเดิม นะ
For now, take the produced flowers from the grow boxes and use them to make dried product on the dryers.
Take product flower ว่ะ ทำไมเขาเรียกว่าเป็น flower นะ เออ มันชื่อ flower จริงๆด้วย อ๋อ เอาดอกเหรอ อ้าว ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาใช้ดอกกัน หรือ อันนี้คืออะไร รอ สิบหก นาทีแล้วเกิดใหม่เงี้ยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มีบอกแล้วเหรอว่า ว่าต้องรอกี่นาที เออ ตรงไหนกดออก ดี เก็บออกมาคือเด็ดหมดต้นใบ ไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฉันอยากรู้ว่าถ้า F ค้างเป็นยังไง อ๋อ F ค้างคือย้ายเฉยๆ cancel อ่ะ ตัวมา แล้วก็เอาไปอบที่ไหนคะ อ๋อ อบอยู่ที่ไหน เอ้ย นี่เปิดได้ด้วย ไปไม่ได้ ล็อกอยู่ รอฉันส่งของก่อนมั้ง เตาอบนายอยู่ที่ไหนเหรอ อ๋อ ถ้าเดินมาใกล้บักคนนี้นี่เขาจะเซฟเหรอ หรือว่ายังไง นี่กระป๋องยาพาราเหรอ ป๋องเบิ่มจัง อ้าว อ๋อ มัน mark ตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อ มันเปิดแค่ อ่ะ อันนี้ก็ open ได้ open อะไร <laughs> ที่อบเป็นอย่างนี้เหรอ เอาจริงดิ อ๋อ อันนี้คือ dealer ที่นัดไว้เหรอ ว่าแบบให้ไปไปส่งอ่ะ สามคน สามกรัม ห้ากรัม สองกรัม เอาเวรกัน อบไม่ได้เลย มี main story main story ด้วย เนี่ย มันก็เขียนว่าไปอันเนี้ย ทำให้ดอกแห้งอ่ะ จะทำยังไงอ่ะ จะอบยังไงอ่ะ เออ จะร้องไห้เป็นแบบกลางเนาะ เนี่ย ไอ้ปาง กด spacebar ในการปีน ช้ามากพี่ โอ้ ขึ้นกันดิ อะไรอ่ะ ต้นไม้ประดับห้อง อู้
Oh yeah, the cloth collection. You can dress up and access your collection from any wardrobe on the map.
อ้าวแต่ฉันไม่ได้ใส่กางเกงเห รอ
Clothes are not just for decoration, though. They also affect your stats, the size of your inventory, as well as quick access slots. Besides cosmetics, you should also dress according to your playstyle and current pursued task.
ต่างกันตรงไหนสองสล็อตมันก็คือตัวที่เราใส่ไงเดี๋ยวเฮ้ยมันมีสีมันมีอันนี้สิบแปดทับหกสิบคืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใส่กังกุ้งคอมพีทเลย <laughs> คอมพีทแปลกแต่งตัวตัวไปอ่ะไปฉันจะทำยังไงฉันทำยังไงกับการอบอะฮะ
Not a good time. Come back late. Cool. Hang in there.
เสียงนายนี่เหมือนในเมาอ่ะโอ้อันกันอ๋อต้องกดตรงแลบหนึ่งนี้ดรอปเจ็ดนี่นี่อันนี้คืออะไรนี่เงินต้องวางอย่างเงี้ยเหรอบวกคือเหรอโอ้ระบบงงจุงเบยอ่ะโอ้เวรกรรมมันต้องเอามาใส่ในนี่สเปซอ๋อไอตรงนี้คือให้เลือกสล็อตว่าจะเอาของจากที่ไหนแล้วตอนนี้เวอร์ชันนี้ที่สเปซก็คือต้องเอาไว้ตรงส่วนกลางโอ้ยฉันนี่มันเอออ่ะสี่สิบเก้าเออต้องงี้สินี่เหมือนเล่นเกม Survival งั้นตรงนี้ฉันก็สามารถคราฟได้แล้วใช่ไหมไอ้ต้องกระจายมันออกมาก็ก็มันต้องใช้อะไรมากแต่ทีนี้หวีหนึ่งกิโลไปหาด้านปุ๋ยแม่อามาปุ๋ยปุ๋ยโอเคดีดีตักเทปแม่อามาเทป ฉันจะไปเอามาจากเทปแต่ที่ไหน ตายเถอะ พักเทปก่อนนะ พี่ยามันมืดไปไหมอ่ะ ถ้าฉันได้ยินเสียงเพลงก็โอเค เฮ้ย มันสไลด์ไม่ได้ โถ่เอ้ย ไม่คิดว่าสไลด์ได้ คงไม่มีแบบไฟฉายหมดถ่านใช่ไหม เชื่อ ผมไม่ใช่ออกมากลางคืนแล้วโดนยิงนะ ไม่ใช่นะ ใช่หรือไม่ใช่ ฉันระแวงนะ เข้าร้านค้าก่อนแล้วกัน ร้านค้าก็ช่างปลอดภัยเหลือเกินนะ ประตูไม่มี ที่ <laughs> ฉันหลบ หลบร้านค้าไม่ได้ ไหนรู้ทันฉัน ให้ตายเถอะ แผนเล่ห์เหลี่ยมของฉัน ไม่มีดักเทปอะ มันจะเป็นต้องใช้หรือเปล่า เพราะว่า ลองคราฟดูแล้วมันก็เขียนว่า material ไม่ครบอะ อุปกรณ์ไม่ครบอะ ไหนลองเดิน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ฉันต้องนอนไหมถามหน่อย เดี๋ยวแล้วไอ้สีฟ้าๆที่มันวนรอบนี้คืออะไรอะ หรือว่าฉันไม่ได้หิวข้าวหิวน้ำแต่มันคือ รอบ เอ่อ ของวันนะ เอ่อ วันอะ ทำไมฉันยิ่งเดินมาตรงนี้ฉันยิ่งหลอนน่ะ ให้ตายเถอะ กลัว ฉันกลัวที่มืดพอละ ที่เดินไปหาแคมป์ไฟแล้ว นี่อะไร อะไรเลย แสงสว่าง รอฉันด้วย อุ๊ย ทุกคนก็ อะไรอะ ดวงไฟหนึ่งดวงเท่านั้นเอง ให้เก็บไหม เอ๊ะ อุ๊ย โอ๊ย เงียบไปไหม มันจะพาเราไปไหนอ่ะ ที่ไหนวะ ก็แค่สถานที่แห่งหนึ่ง จะตกใจนายหมดเลยเยอะ จ่ายห้าสิบเพื่อไป ไปไหนก็ไม่รู้ อุ๊ย สไลเดอร์ ดีเท่อะ คือเรือปั่นใช่ปะ เป็นเรือปั่นที่สามารถ คือขึ้นตรงนี้แล้วสไลเดอร์ลงน้ำ เออเท่อะ แต่สไลเดอร์ลงหน้าเรือ แต่ถ้าเรือปั่นอยู่ก็คือทับ ทับไปด้วยเลย โอ้ สยอง ดูพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นนี้ เรื่องสวยงาม หมอกครึ้มๆ ไม่มีต่อแล้ว ฉันพูดเหมือนฉันจะมีต่อแล้วแต่ก็ไม่มีต่อแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ หาด็อกเทปได้ที่ไหน หรือฉันจะลองใช้บริการพี่แกดู ลองสิ เขาจะพาฉันไปไหนเนี่ย ใช้บริการพี่หน่อย น่าจะข้ามเกาะไปฝั่งนู้นแน่ๆเลย อ้าว แล้วฉันเดินไปไม่ได้เหรอ ตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม เนี่ย ฉันเดินไปไม่ได้เหรอ หรือว่ามัน เดินได้ อยากเสียห้าสิบอะ ฉันขี้เหนียว ขี้เหนียวฟุดๆ โอ้ย ไม่ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ติดอะไร ติดกำแพงร่องหน บ้านคนส่องไม่ได้กระจกมืด ไง มันมีทางเดิน ฉันว่าน่าจะไปทางนี้ก็ได้ละมั้ง ต้องหาแอมเบอร์ด้วยหรือเปล่า เอ๊ะ ไหน อย่างคนเคาะระฆังด้วย เอ้า เอ้า นี่ตรงนี้ฉันเดินเลาะมาหรือเปล่าเนี่ย คุณ มีวัดอยู่แถวที่นี่เนี่ย ตีห้าแล้วพระเคาะระฆังแล้ว แค่มีทางให้วิ่งอยู่ มีฉลามไหม อะไรอ่ะ เฮ้ย พระเยซู พระเยซูแช่น้ำ หรือพ่อแม่มารี สักองค์หนึ่งนะ โอเค สอนเลยดิ มากลางคืนน่ะ อ๋อ ยิ่งเราเดิน ยิ่งเปิดแมปไปเรื่อย เออ คิดว่าแมปมันล็อก แต่คือเราสามารถ เฮ้ย แต่นี่คืออะไรอ่ะ มีร้านขายวีดด้วย สวีท เฮ้ย นี่ร้านขายของ ฉันว่าฉันต้องมาซื้อที่นี่แน่เลยอ่ะ มาร์คทำไมอ่ะ มาร์คไม่ได้ด้วย อ่ะ เดินไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เดี๋ยวก็เจอ ว่าชมเมือง เฮ้ย เมืองแถวนี้นี่ มีความทันสมัย เปิดเพลงฮิปฮอป ในสมัยใหม่ คนไปไหนหมดนะ บ้านผีสิงหรือไงกัน ผู้คนหายไปไหนหมด ฉันต้องเดินขึ้นเขาเหรอ เสียงนกกา เรียกอ่ะ ไหม ใช่ฉันนะ คิดว่าร้านสีขาวนั่นหรือเปล่า อีบ้านเมืองช่างใหญ่โต คือมันก็ไม่ได้ใหญ่โตแล้วนะแต่มันอยู่ห่างกัน มันอยู่ห่างกันแล้วมีป่าเป็นส่วนใหญ่นะ ให้บรรยากาศโรงแรม ลุงหนวดชื่อ Bruce Oh my god Start conversation ได้ด้วย
Hello. Now what do you need?
What do you need? โอ้โหแถวนี้เขาพูดภาษาอังกฤษกันเหรอ เอาฉันอยู่หมู่เกาะที่พูดภาษาสเปนไม่พูดเดี๋ยวประตูปิด เฮ้ย What are you uh, talk I want to buy something no buy when อ่ะไม่ใช่ what อ่ะอันนี้ when เมื่อไหร่คุณจะ restock ของเหรอ กับ ฉันมีคำถาม ฉันมีคำถาม คำถามของฉันคืออะไร เออดูนี่
What do you want to know?
ก็ฉันไม่มี ก็ใช่ไง ฉันไม่มีคำถาม เทรดแล้วแล้วกัน เฮ้ย โซฟา เฮ้ย ไฟฉายเอาเวรกรรม อย่าบอกนะว่ามีแบตหมดด้วย ฉันเปิดมาทั้งวันแล้ว นี่อะไรอ่ะ Eternal นี่คือ นี่ไง ปุ๋ย อ่า เฮ้ทุกคน ฉันไม่ได้เอาตังค์มา <laughs> จบ